โน่ว่ายน้ำว่ายไปหาโคตรโคตรแม่งเหรอโตโน่ ไม่ควรไปทำภาระให้กับให้กับหมอให้กับพยาบาล ถ้ามึงจะไปว่ายน้ำข้ามโขงอะมึงสู้มาช่วยคนน้ำท่วมดีกว่า ตอนนี้ปทุมธานีอยุธยาน้ำท่วมชาวบ้านลำบากมาก นนทบุรีก็น้ำท่วมลำบากมากมึงมาช่วยชาวบ้านไม่ดีกว่าเหรอโตโน่ มึงจะไปว่ายน้ำข้ามโขงทำเหี้ยอะไร มันทำให้หมอกับพยาบาลแทนที่จะมาดูแล ผู้ป่วยเพราะตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนคนป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่อย่างกูเต็มไปหมด กูไม่เห็นด้วยหรอก ถ้ามึงจะไปว่ายน้ำข้ามโขงสู้มาช่วยคนที่น้ำท่วมตอนนี้ไม่ดีกว่าเหรอ มึงรู้หรือเปล่าชาวอยุธยาชาวปทุมธานีชาว นนทบุรีเดือดร้อนกันมาก ตากล้องนี่หมดตัวเลยมึงรู้หรือเปล่า เดือนก่อนบ้านพัง หมดไปแสนกว่าบาทซ่อมหลังคาเสาหักสามสิบแปดต้นมาคราวนี้น้ำท่วมอีกแล้ว วัวควายเสื่องซึมหมดเป็น โรคเท้าเปื่อยหมดไม่มีที่นอนแช่น้ำจนเท้าเปื่อยจนมันจะตาย โตโน่ว่ายน้ำว่ายไปหาโคตรโคตรเหงือโตโน่ ไม่ควรไปทำภาระให้กับให้กับหมอให้กับพยาบาล ถ้ามึงจะไปว่ายน้ำข้ามโขงอะมึงสู้มาช่วยคนน้ำท่วมดีกว่า ตอนนี้ปทุมธานีอยุธยาน้ำท่วมชาวบ้านลำบากมาก